มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียสงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสอง เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ โรงแรม Thavorn Palm Beach Resort ช่วงก๊วนชวนหิวครับวันนี้เป็นช่วงพิเศษเลยนะครับ ที่วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณเลิศนะพาเราสองคนพ่อลูกมานั่งอยู่ที่ห้องอาหารไทยโอสยาม และตอนนี้ครับอาหารที่ทางโรงแรมเนี่ยคุณเลิศเนี่ยเขาจัดมาให้เราโอ้โหมีหลากหลายเลยนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเรามองไปด้านด้านขวาเนี่ยมีอาหารหน้าตาที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ นี่เป็นอาหารสไตล์อะไรครับผม
อาหารสไตล์เม็กซิกันครับผม
ทำไมโรงแรมแห่งนี้ต้องมีอาหารเม็กซิกันไว้บริการแก่ลูกค้าด้วยฮะ
คือในภูเก็ตเนี่ยครับอาหารเม็กซิกันจะหาทานยาก ยิ่งในหาดกะรนเนี่ยหาไม่ค่อยได้เราก็เลยอยากจะเพิ่มความหลากหลายให้กับ
ครับ อืม อืม
scene อาหาร
โอ้โห
ในกะรนนะครับ
ตอบโจทย์สำหรับนักท่องเที่ยว
และ
ชอบลิ้มรสอาหารเม็กซิกัน
ครับผมวันนี้เราเอามาเสนอ สอง เมนูนะครับคือเมนูแรกจะเป็นอาหารทานเล่น
ครับผม
เรียกว่านาโชซึ่งในเม็กซิโกเนี่ยจะเป็นเมนูที่ popular มากทุกคนต้องทาน จุดเด่นก็คือวัตถุดิบทุกอย่าง หรือว่าซอสทุกอย่างเราทำเองครับ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็น corn chip red sauce หรือว่า bean sauce
ครับผม
หรือว่าชีสข้างบนเราผสมเองเป็นสูตรของที่โรงแรมนะครับ
ที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ หน้าตาเหมือนกับปอเปี๊ยะบ้านเราเลย
มันคือบูริโต้ครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นข้าว
ครับผม
ที่เอาไปผัดกับ red sauce แล้วก็ bean sauce
ครับผม
และข้าวเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เอาไปหุงด้วยนมแล้วก็เนย ที่สำคัญที่สุดของอาหารเม็กซิกันนะครับคือซอสที่ทานกับอาหารนั่นเอง
อะไรบ้าง ครับ ทุกอย่างของเม็กซิกัน
ครับใช่
ต่อไปอยู่ด้านซ้ายมือผมครับ คุณเลิศครับ อาหารสไตล์ไหนครับเนี่ย
นี่คืออาหารสไตล์อิตาเลียนครับผม เมนูที่อยู่สุดนั่นเลยก็คืออ่าเป็นซุปซีฟู้ดชื่อ
ครับผม ครับ
ชื่อว่าโบบูเลสซุปครับผม
ความพิเศษของเมนูนี้เนี่ยคืออะไรครับ
ความพิเศษของเมนูนี้เราจะสรรหาแต่วัตถุดิบที่สามารถหามาได้สดๆทุกวันนะครับ
อ
ครับผม
ืม
ซึ่งความสดความหวานของซีฟู้ด
ครับ
ก็จะมาผสมกับความเปรี้ยว
ครับ
ของมะเขือเทศมันก็จะกลมกล่อมไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม
และจานนี้นะครับคุณเลิศ
นี่คือสปาเกตตี้โอริโอครับผมจะเป็นสปาเกตตี้ทาง traditional ของทางอิตาลีที่เขากินกันจะเป็นสปาเกตตี้ผัดด้วยน้ำมันมะกอก
อ๋อ
แล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไป
ครับผม
พูดง่ายๆก็คล้ายๆกับผัดกระเทียมพริกไทยบ้านเราแต่มาผัดกับพาสต้า
เอ อ สูตรบ้านๆเลย
ถ้าไปอิตาลีจะเจอ ทุกๆที่เลย
แน่นอน
คุณเลิศครับด้านนู้นเนี่ยเป็นอาหารไทยแน่นอนเพราะว่าดูจากลักษณะหน้าตาเนี่ย
ครับ
เป็นออเดิร์ฟแบบไทยๆแต่ที่ผมไปทานมาเยอะแล้วหน้าตาเหมือนอาหารชาววังนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับนี่เป็นอาหารชาววังที่เป็นอาหารของทางโอสยามอาหารไทยชาว้วังเนี่ยจะเน้นในความปราณีต
โอ ครับผม
และความเป็นศิลปะ
มีทั้งถุงทอง
ใช่ครับ
มีทั้งล่าเตียงมีทั้งหลายๆอย่างรวมกัน
กุ้งสโลงหรือจะเป็นช่อม่วงก็ก็ดีนะครับ
ครับ อยากจะไฮไลท์ว่ากุ้งสโลงเนี่ยเราจะใช้หมี่ของภูเก็ตเองนะครับ
อาหารไทย อ๋อเห็นไหมใช้วัตถุดิบของพื้นที่มาด้านหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับแหมอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นแล้วเป็นแกงแน่นอนครับเป็นแกงอะไรครับผม
เราจะ นี่คือแกงเผ็ดเป็ดย่างครับผม
โอ้โห
เมนูนี้เราจะเน้นให้มันครบรสทุกๆรสซึ่งเครื่องแกงเราทำเองหมดทุกอย่าง
โอ้
โอ้โห
ครับผม
ทำเองหมดเลยท่านผู้ชมครับเราพูดคุยมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
ผมก็ทนไม่ไหวแล้วล่ะคุณเลิศขออนุญาตชิมเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
And I thought you knew, so I
นี่เลยครับโอ้โห สไตล์เม็กซิกัน
เชิญครับโอ้โ
นี่
ครับ
ห
เมนูนี้เด็ดเหลือเกินกับ
โอ้ลืมตักให้ตัวเอง
<laughs>
My ear and you told me to, said you make my life
อืมนาโชที่นี่อร่อยมาก
มาภูเก็ตก็มีอาหารเม็กซิกันให้ทานนะครับใครมาก็ลองได้
แล้วก็ต่อด้วย ต่อด้วยอิตาเลียนเลยนะ
สปาเกตตี้โอริโอ
Wishes if you ask me to, but if you deny me one of your kisses, don't know what I do. So hold me close and say three words like you used to do. Dancing on the kitchen tiles, it's all about you, yeah.
เมื่อกี้เราก็อิ่มอร่อยสุดๆไปกับของคาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ของหวานตั้งอยู่ข้างหน้านี้
โอ้โหยังมีของหวานอีก
โอ้โห คุณเลิศยังจัดให้อีกของหวานนี่เป็นอาหารที่เราเตรียมไว้สำหรับลูกค้าของเราที่โรงแรมแห่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ คือที่โรงแรมเนี่ยเราจะมีร้านกาแฟเต็มรูปแบบชื่อว่า Coffee Talk ในนั้นเนี่ยจะเสิร์ฟขนม
อืม
ครับ
เค้ก
ครับ
แล้วก็มีกาแฟเครื่องดื่มหลายอย่างเลยสำหรับคนที่ชอบทานของหวานหรือว่านั่งกินกาแฟหรือว่านั่งเล่น
ครับ และ
Wi-Fi
โอ้โ
อะไร
แล้วอยู่หน้าหาดเลยเหรอครับ
ห
ใช่ครับอยู่หน้าหาดวัด
Coffee Talk
ครับ
ทริปนี้นะครับเราสองคนพ่อลูกเนี่ย
ใช่ครับ
มาภูเก็ตเนี่ยก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือคุณเลิศเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
พาเราไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆหลายมุมของโรงแรม
ครับ
ทั้งสองโรงแรมเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มนะครับสำหรับท่านผู้ชมครับที่เห็นความสุขของเราสองพ่อลูกนะครับในทริปนี้นะครับง่ายนิดเดียวถ้าหากว่าอยากจะมาใช้บริการอย่างมีความสุขกับโรงแรมแห่งนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
เพียงเข้าไปคลิกแล้วก็ไปดูในเว็บไซต์ของโรงแรมแห่งนี้
ครับ
คุณก็สามารถมาใช้บริการได้เหมือนกับเราสองคนครับและทริปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณเลิศที่เรียกได้ว่าจัดเต็มให้แก่เราสองคนพ่อลูกก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ชมทางบ้านมาใช้บริการที่โรงแรมแห่งนี้กันมากๆนะครับสำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณคุณเลิศมากนะครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ สนุกสนานและอิ่มอร่อยสไตล์ก๊วนชวนเที่ยวกันแล้วนะครับแป๊บเดียวแหมเวลาก็หมดลงแล้วล่ะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยกลับมาติดตามชมกันใหม่ ว่าก๊วนเราเนี่ยจะพาไปชวนเที่ยวและชวนหิวกันที่ไหนกันบ้างครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ใจดีของเราครับโรงแรม Thavorn Palm Beach Resort จังหวัดภูเก็ตครับสายการบินแอร์เอเชียขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรและภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
ทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว